โอ้แน่นอนอยู่ครับ บาทเดียวเลยครับ สวัสดีครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมในช่องสวรรค์น้องบกนะครับผมคนขี่ไหลถ่ายปีฮูเล่กอกยาใหญ่ครับผมผู้เขาคนเดิมแล้วครับ มื้อนี้ พามาเบิ่งบรรยากาศยามกลางคืนย้อนหยังครับผม ย้อนว่า เพิ่นเอางัวเซิงมาเซิงครับผมงัวอยู่นี่มันขึ้นครับ งัวมันขึ้น ได้เลิกได้ยามเซิงครับก็เลยต้องเซิงกลางคืนเลยครับผม อาจสิภาพบ่ค่อยแจ้งปานใดนะครับ ผู้เบิ่งกับพยายามทางตาเบิ่งเอานะครับผม <laughs> มันมืดครับผมมันมืด อันนี้ก็งัวเซิงแถวแถวบ้านแหล้วครับนี่ ของเงินเสียกล้องเพิ่นครับ มันมีต่อเด้อมีต่อเด้อโซเฟอร์ อย่าเล่าตำต่อครับ ของเสียกล้องครับ เสียกล้องอยู่ บ้านห้วยครับผมพิกัดอยู่บ้านห้วยนี่ครับอำเภอ อาสามารถครับผม ผู้ใดสนจิตสนใจ อยากได้งัวเซิงดีๆไปเซิงก็ติดต่อได้ครับผม มันมีสายไฟอยู่ข้างบนเนี่ย เบิ่งสายไฟน้ำ เบอร์โทรยังก่อนเสีย088 51 333 97นั่นนะครับผมรายละเอียดเบอร์โทรก็ ให้แล้วนะครับผมผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรกิ่งกลางมาได้ครับผม คันผู้ใดอยู่บริเวณใกล้เคียงพิกัดแถวอำเภอสามารถครับผม คันเพิ่นไปได้เพิ่นก็สิไปให้ครับผม ราคาก็ย่อมเยาครับบ่แพงครับตัวนี้ยักบาทก็เสีย ตัวนี้800ครับผมนี่ บักใหญ่ครับนี่ โอ้โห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  อย่างใส่กล่องนะครับ ยับจังหน่อยกัน <laughs> โอ้มันคือทัดคือพร้อมเต็มที่ครับ ห่าวเต็มที่ครับ ตัววางกับเว้นใหญ่กว่านี้ครับผมเพิ่นเอามา วางกับเว้นมาเซิงอีกตัวหนึ่งครับในคอกเดียวกันนี่แหละครับมันขึ้นสองตัวพร้อมกัน บัดนี้ตัวนั้นนั่น เซิงได้เทียเดียวเทียสองกะ เทียสอง มันจีล่าได้บ่ครับ มันก็เลยเซิงยากจังหน่อยเพิ่นก็เลยเปลี่ยนงัวตัวนี้มาครับผม เอาตัวนี้มาแทน ตัวนี้อยากตัวน้อยก็หันอยู่ครับผม แต่ว่าเพิ่นรับประกันครับงัวลูกออกมาดีครับผม
อายุหน่อยแล้วท่านได้แขว
ตัวนี้อายุหน่อยครับผม
น้ำนมอยู่
มันของผาแงงปะ มาตายมา ออกมาเร็ว ตาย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  ให้เพิ่นเสื่องง่ายๆนี่แหละเพิ่นดีๆเมื่อบ้านเมื่อซอง
มันเหรอบ๊อบมันละ คือประคำมันเหมือนแล้ว เอาอีหลีเนี่ย เร็ว
โอ้แน่นอนอยู่ครับ บาทเดียวเลยครับ
ไปเงี้ยวเงี้ยว ไปนะ
โอ้ยปล่อยเสียกปล่อยเสียก
ได้แล้วไป
ไปไปเขาคอกได้เขาคอก คอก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  ไปเขาคอกเขาคอกเขาคอก คอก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 
แก้เสียออกน้ำเนี่ยว่าต้องมัดหรอก มาได้บ่ เออมาปล่อยออกมันเลย ออกไป
โอ้ไว้อยู่ครับผม ได้เรื่องครับ ตัวก้อนหนานี่ เมื่อยครับผมลีลาเมื่อยบ่ไหวครับ เสื่องดูหลายบ่ไหวครับผม <laughs> พอเทียดว่าห้วยกับแม่นข่อยนี่3 เทียบ่เนี่ยนี่ว่าซั่นว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มาตอนพี่ตอนน้องซ้ำนี่นะครับผมสำหรับเบอร์โทรผู้ใดสนใจติดต่อเสื่องหัวก็ตามนั้นเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมครับผมจังถามมาเบิ่งลูกไหมครับผมเดี๋ยวผมรีวิวให้อีกทีนึงครับผมมันติดทองสิติดบ่ครับผม นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ